อ่ะจะ ไหนดูซิมีอะไรโอ้โห นี่มัน ตุ๊กตานี่นะโอ้โหยังดีอยู่เลยน่า รัก <laughs> เอาละ แหวกไปแหวกมาน่าใส่รถ ลงไปลงไปลงไปไอ้ลงไปลงไปไอ้ <laughs> เรียบร้อยเอาละ เรียบร้อยเสร็จปิดหลานรักปู่มีของเล่นมาให้หลานแล้ว <laughs> เอ้ยตัวอะไรตัวอะไร
ทำไมมันแพงจังเลยอะครับโชคแค่นี้เองเนี่ยเออ
อ๋อคือผมอ่ะใส่โช้ครถแข่งเข้าไปอะครับราคามันก็เลยจะสูงหน่อยอะครับ
นี่ไง นี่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 
ราคาเท่าไหร่นะครับ
อ๋อราคาอยู่ที่30,000 บาทครับ
โอ้โหครั้งที่แล้วยัง20,000อยู่เลยอ่ะคือเจ้าหมีอ่ะมันซนมากๆเลยอะครับมันดิฟรถทั้งวันเลยทำให้ผมไม่ได้นอนเลยเนี่ยเออ
โอ้ รถสวยจังเลย รถสวยรถสวย
เออเนี่ยผมอ่ะลำบากกันนะครับเนี่ยกว่าจะซ่อมทีไรเนี่ยคือแบบว่าโอ้โหมันก็ซ่อมลำบากอ่ะแล้วเนี่ยดูดิเจ้าหมีวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยแล้วผมทำวันนี้ผมจะทำเสร็จไหมเนี่ยฮะ
นี่
เออแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับช่วยเพิ่มไอ้ตรงเบรกด้วยนะครับแล้วก็คันเร่งนะครับเพราะว่าขาเจ้าหมีมันไม่ถึงนะครับช่วยเพิ่มได้ไหมครับ
อ๋อเออถ้าคุณจะเพิ่มอย่างเงี้ยราคามันจะสูงขึ้นนะครับคุณจ่ายไหวเหรอครับคุณ
อ๋อไหวสิครับไหวครับ
นี่แหละ นี่แหละ
อันนี้ปุ่มอะไรอ่ะกดได้ไหมเนี่ย
อ๋อเออถ้าคุณไหวก็ผมก็เออยินดีอ้า
เจ้าหมี
รถลงมาแล้วยี่ยี่ยี่เอารถออกกันเร็วๆไปไปไป
เจ้าหมีแกทำอะไรเนี่ยเอ๊ะ
แล้ว
เสียงรถตำรวจ
อะไร
ไปเพนแล้วไป
รถตำรวจเร็วรีบขึ้นรถเร็วรีบขึ้นรถเร็ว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 สังคมนี้
เพนแล้วเร็วเร็วเร็ว เพน เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ไปแล้ววะ
full speed ต้องมีตำรวจเข้าใจเปล่าเฮ้ยปุนปุนปุน
ไปแล้วเจ้าหมีเร็วเร็วสิจีมาแล้วเนี่ยไม่
มันตามมาแล้วเว้ย รถตำรวจมันตามมาแล้ว
ไปเร็วกว่านี้ได้ไหมเนี่ยรถตำรวจมาแล้วอ่ะ
ไปด้วย หยิบหยิบหยิบนี่เนี่ย รถตำรวจมาแล้ว
ว่าอ๋อว้า รถความแล้วอ่ะไม่
รถความแล้วเราเพิ่งไปซ่อมมาเมื่อกี้เอง
เราโดนจับจนได้เลยเนี่ย
โดนจับจนได้เลยอะ
จับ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 
โอ้ยนี่ พวกคุณอยู่เฉยๆหน่อยสิอย่าเต้นกันเยอะเนี่ย
ยิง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 เต้นเต้น
อยู่เฉยๆนี่
เออ
เต้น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 
ผมหันหน้ามาหันหน้ามานี่ไอ้
ตรงไหน
หันหน้า
เจ้าหมู
อ่ะมอง
หันหน้า
ขาว
ไม่เห็นน่ะ
เออหันหน้ามาเออเดี๋ยวผมจะถ่ายโอเค3 2 1โอเคดีมากเอาถ่ายอีกเออมาอย่าเต้นเข้าใจไหมอย่าเต้นเออ
โอ๊บ โอ้
ไม่เต้นก็ได้
นี่เจ้าหมีเราจะเป็นดารากันแล้วเหรอเนี่ยดูสิตำรวจขอถ่ายรูป
เออยืนดี
ใช่ใช่ใช่
ด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า
อีกหน่อยเราต้องแจกลายเซ็นแล้วด้วยฮ่าฮ่าฮ่า
ใช่ใช่ใช่
อย่ากระโดดอย่ากระโดดมันวุ่นวายเข้าใจไหมอย่ากระโดดคุณยืนเฉยๆเป็นไหมคุณเนี่ยผมจะถ่ายไปทำหลักฐานมันลำบากเจ้าหน้าที่เนี่ยรู้ไหมเนี่ยผมอดหลับอดนอนเนี่ยโอ้ย
ใช่ใช่ใช่ ครับผม
โอ้ยมาเดินอะไรเนี่ยไปยืนเฉยๆนี่เป็นไก่แล้วฮะตกลงเป็นลูกชิ้นหรือเป็นไก่อยู่เฉยๆผม
เดินวนเดินวนเดินวน เดินวน
คุณตำรวจนี่มันกระจกอะไรเนี่ยฮะฮะ
จะถ่ายรูปนี่
นั่น
ปึ๊บ
ฮะ
น่ะสิมองไม่เห็นเลยอะตรงเนี้ยอะไรเนี่ย
เอาก็กระจกธรรมดาเนี่ยมันอย่าทุบเล่นดิเนี่ยมันเป็นฝ้าหมดแล้วนี่เจ้าหมูขาวหยุดเดี๋ยวนี้เลยเนี่ยทำตัวให้มันสูงๆหน่อยได้ไหมเนี่ย
ฉันไม่ใช่หมูซะหน่อยฉันเป็นหมีนะบอกไว้ก่อนเลย
อ่ะอันนี้มันเป็นหมีนะไม่ใช่หมูนะครับฮะ
หมู หมูขาวเนี่ยตัวมันเนี่ยป้อมๆอย่างเงี้ยเตี้ยๆอย่างเงี้ยต้องสูงๆกว่านี้เข้าใจไหมเนี่ยผมจะถ่ายเนี่ยถ่ายไม่ถึงเลยเนี่ยคุณเนี่ย
กระโดดใช้ก็ได้อะ
นี่เจ้าหมีฉันบอกแล้วไงว่าไปยืดตัวมาเห็นมาถ่ายรูปไม่ได้เลยเนี่ยต้องสูงแบบฉันนี่เป็น
อย่ากระโดด
โอ้
ไงอ๋อให้เสียค่าปรับจนได้เลยเนี่ยเจ้าหมีเป็นเพราะแกเนี่ยเล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยฮะ
ไอ้ นั่น สิ เอ้า เป็นเพราะแกต่างหากอะแกแทนที่จะมีประโยชน์กับฉันหน่อยเห็นไหมเนี่ยฉันต้องขับรถหนีตำรวจเลยเจอนี่อะไรเนี่ยเอ้า
อะไรเนี่ยอ๋อ อะไรอะตุ๊กตาเหรอฮะทำไมมาอยู่ตรงนี้เนี่ย
นี่แกตัวอะไรเนี่ยตุ๊กตาใช่ไหมฮะ
ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมเนี่ยไม่มีนี่
อะไรนี่มีใครอยู่ไหมเนี่ยฉันขอกลับไปเล่นบ้านได้ไหมตัวเนี้ย
ฮะ นี่เจ้าหมีบ้านเราก็รกอยู่แล้วนะแล้วเอาตุ๊กตาไปเพิ่มเนี่ยนะ
อ้าว ก็เนี่ยอยากได้ตัวหนึ่งขอกลับบ้านได้ไหมเนี่ยเอาแบกไปให้ฉันหน่อยเร็ว
ถ้าแกจะเอากลับเนี่ยแกก็แบกเองเถอะโอ้ฉันไม่ยุ่งด้วยเล่า
อะไรอะใจดำจริงๆเลยไม่เห็นช่วยกันเลยฉันแบกเองก็ได้ไปกลับบ้านกัน ยี่ยี่ยี่ได้ตุ๊กตากลับบ้านแล้วยี่ยี่ยี่
เจิบเจิบเจิบเหนื่อยเป็นบ้าเลยวันนี้ซ่อมรถกว่าจะเสร็จ
ตึดตึด
นี่
นี่
เจ้าหมี
อะไรฮะ
เอาเข้าบ้านไม่ได้นะแกต้องไว้หน้าบ้านก่อนนะมันต้องซักก่อนนะเนี่ยมันสกปรกอยู่เลยอะฮะ
ถ้าฉันไว้หน้าบ้านมันก็หายอะสิถ้าเกิดมีใครขโมยไปทำยังไงอะ
มันจะหายได้ไงงั้นแกเอาไว้ในซอกป่าตรงนี้ก็ได้เนี่ยตรงป่าตรงเนี้ยเออ
ไว้ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ไปละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันซักให้ละกัน
ตรงนี้ก็ได้ โอเคปั๊บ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 
นี่เจ้าหมีฉันอาบน้ำเสร็จแล้วอ่ะแกไปอาบได้แล้วฮะ
ปั๊บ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  แป๊บนึงฉันเล่นป๊อปแคทอยู่เข้าใจเปล่าป๊อปการ์ตูนแคทเนี่ยปั๊บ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 
อ๋อ เล่นเสร็จแล้วแกก็ตามมานะเออฉันไปนอนก่อนแล้ว
นี่
อ๋อบอก
ตุ๊กตาขยับได้ตุ๊กตาขยับได้
เจ้าหมีเจ้าหมี
ตุ๊กตาขยับได้ช่วยด้วย
นี่ เจ้าหมี
ตื่นเร็วเร็วเร็ว
ฉันตื่น
ตุ๊กตาขยับได้ตุ๊กตาขยับได้
แน่
ช่วยด้วยเร็วตื่นเร็วตื่น ตื่นตุ๊กตาขยับได้
ฉันหลับอยู่เนี่ยแกมาตีฉันทำไม
ตุ๊กตาขยับได้ตื่นเลยตื่นตื่น
เดี๋ยว
ตื่นตื่นฉันบอกให้แกตื่นเร็วตื่นตื่น
อ๋อ อะไรของแกเนี่ยค่อยๆอธิบายได้ไหมเนี่ยฮะ
ตื่น ตุ๊กตาขยับได้ไม่ตุ๊กตาขยับได้
ว้าว เจ้าหมีตุ๊กตาจะขยับได้ยังไงเนี่ยฮะ แล้วแกทำอะไรฉันเนี่ยฮะ
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เนี่ยเมื่อกี้มันโชว์ตรงหน้าต่างด้วยเนี่ย
ฉันไม่เห็นมันจะขยับเลยอ่ะเจ้าหมีนี่แกคิดมากไปเองหรือเปล่าอ่ะฮะ
มันไม่ได้คิดมากนะมันขยับได้จริงๆมันมีชีวิตมันมีชีวิตเข้าใจไหมมันมีชีวิต
นี่แกดู Five Nights at Freddy's มากเกินไปหรือเปล่าเนี่ยฮะเนี่ยมันก็อยู่เฉยๆอยู่ที่เดิมเลยอ่ะ
แกไม่เชื่อฉันเหรอฉันเห็นกับตาจริงๆนะฉันเห็นกับตาจริงๆแกต้องเชื่อฉันนี่ถ้าเกิดว่าแกไม่เชื่อฉันนะนั้นแกก็จ้องมันไปละกันฉันจะเข้าบ้านแล้ว
เดี๋ยวสิ เจ้าหมีแกหลอกให้ฉันกลัวแน่ๆเลยอ่ะไม่เห็นจะขยับซะหน่อย นี่เจ้าหมีแกจะมานั่งตรงนี้ทำไมเนี่ยฮะฉันกำลังเข้าห้องน้ำอยู่เนี่ย
แกก็ให้มันให้มันเสร็จสิเร็วเร็วเร็วฉันไปนอนแล้วกลัวกลัว
นี่ แกกลัวอะไรนักหนาเนี่ยผีไม่มีจริงในโลกหรอกโอ้
Oh my God.
แกเมื่อกี้มันขยับได้ตุ๊กตาผีตัวนั้นนะฉันบอกไว้ก่อนเลยฉันไม่กล้าไปไหนแล้วเนี่ย
เจ้าหมี
เร็วสิรีบๆเร็วๆจะได้เข้าห้องน้ำจะได้ไปนอน
มันไม่ใช่รายการตอนตี 3 นะ โอ๊ดออด
โอ้ยเหม็นจริงๆเลย ไม่ไหวแล้วเปิดประตูห้องน้ำก่อนดีกว่า
เอ๊ะ
ระบายกลิ่น ตัวอะไรเนี่ย
ว่า บายตุ๊กตาขยับได้
ตุ๊กตาขยับได้
บา ย เจ้าหมีหนีมาเร็วทางนี้มันมาแล้วนั่น่ไงนั่นไงมันมาแล้วโว้โว้โว้
ไม ช่วยด้วยมันมาแล้ว มันเดินมาแล้ว
มันขยับได้จริงๆด้วยอะเจ้าหมีพูดความจริงเจ้าหมีพูดความจริงโอ้ยมันไปตรงนั้นแล้ว
มันน่ากลัว มันขยับได้ไม่ ฉันก็พูดความจริงตลอดแกไม่เชื่อฉันแล้วฉันพูดโกหกแกก็เชื่อฉันไม่
มันไปตรงนั้น นี่เจ้าหมี รอฉันด้วยไปไหนแล้วเนี่ย
ฉันอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ไม่
นี่ ทำไมฟันมันขาวจังเลยอ่ะฟันมันขาวจังเลยนั่นน่ะ
อันนั้นที่ไฟมันขาวมากเลยมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนไหน
เนี่ยมันอยู่ตรงทีวีเนี่ยใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรเนี่ยฮะ
อันนั้นที่ไฟใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรมันกำลังเดินมามันมาหาเราแล้วมันมาหาเราแล้วไป
มาแล้วไปแล้ว ว่าออกจากบ้านแล้วบาย
ช่วยด้วยไม่ ออกจากบ้านออกจากบ้านออกจากบ้าน
ไปแล้วจ้า
ไม่อยู่แล้ว
เจ้าหมีวิ่งมาแล้ว
ช่วยด้วยไม่
เร็ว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 วิ่งมาวิ่งมา มันมาแล้วข้างหลังนั่นไง
มาแล้วมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว
มันจะฆ่าพวกเรานี่มันตุ๊กตาอะไรเนี่ย
ดูสิ มา เป็นตุ๊กตาผีสิงมันเดินเลยมันเดินมาไอ้มันพังรถด้วยไม่มันพังรถมันพังรถไม
ไฟไดแอนเฟดดี้แล้วเนี่ย โอ้ย รถ มันพัง นี่มันโมโหอะไรเนี่ยเจ้าหมี
่ ว้ายว้ายมันเตะรถใส่พวกเรามันพังรถใส่พวกเราด้วยไม่
โอ้โห รถพังอ่ะซื้อรถมาแพงด้วยสิดีนะ
นั่นน่ะสิ
ไม่ใช่รถเรา
ไม่ใช่รถเราเป็นรถใครไม่รู้ไม่เป็นไร
เฮ้ยมันนิ่งไปแล้วอ่ะ
หายไปไหนแล้วอ่ะ
จังหวะนี้แหละไปแอบเร็ว
หนีเร็วไปแอบกันก่อนเร็ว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 
ไปแล้วว้าว
ทุกหน่วยระดมยิงมันเร็วๆทุกคนจัดการมันเร็วเข้ามันมาแล้วมันมาแล้วจัดการมันเฮ้ยมันมาแล้ว มาอีกแล้วมาไกลทำไม ไปทางโน้น
เฮ้ยเจ้าหมีรู้สึกว่ามันมาใกล้แล้วอะนั่นไงอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไหนไหนไหน
น่ะ
เอ๊ะมันมาแล้วเหรอนี่ฉันมีปืนไฟฉันมีปืนไฟ
นี่แกจัดการเลยนะเราต้องพิทักษ์โลกเข้าใจไหมเราจะหนีอย่างนี้ไม่ได้นะ ฉันเชื่อแกแล้ว
ไงก็ได้เดี๋ยวฉันจัดการเองโอเคเดี๋ยวฉันจัดการเองนี่แก ไอ้เจ้าตุ๊กตา
ตุ๊กตาผี
แก ต้องเจอปืนไฟฉัน
เผาเลยเผาตุ๊กตานั่นแหละเผามัน
ย่างสดเลย นี่ไง นี่ไงเผามันเผามัน
ว้า
ย่างสดเลยเป็นยังไงล่ะ
เจ้าหมี ตุ๊กตาหายไปแล้วเรียบร้อยเป็นยังไงล่ะ
นี่ตุ๊กตาหายไปแล้วเจอฉันย่างสดเป็นยังไงล่ะ
ฮ่าฮ่า
ตุ๊กตาไม่เลยสมน้ำหน้าเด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 
ในที่สุด เมืองก็สงบสุขสักทีเจ้าหมีเยี่ยมไปเลย เย
นี่อ่ยากให้มันสงบยิ่งกว่านี้เปล่า
ไม่เอาอ่ะ ว้า ไม่จะเผาฉันทำไมเนี่ยไม
เผาให้หมดเผาเมืองเผาให้หมด
่ ไม่เจ้าหมีหยุดเลยนะ
นี่ไง นี่ไง
นี่ถ้าแกเผาอย่างนี้เมืองมันแหลกนะเข้าใจมาไม่
นี่ไง ไม่เป็นไรเผาให้หมดลุดให้หมดเลยเผาทั้งเมืองเลยนี่ไง
อุ้ยอะไรเนี่ยตุ๊กตาโดนเผาเหรอเอ้ยดับไฟก่อนแล้วดับไฟก่อนเฮ้ย ใครมาทิ้งตุ๊กตาดีๆไว้แถวนี้เนี่ย ฉันเอากลับไปเล่นบ้านดีกว่า โอ้ ไม่ต้องไปซื้อแล้ว โอ้ย
พวกเจ้าคิดว่ามันจบแล้วสินะ ข้า จะตามล้างแค้น คนที่ทำกับข้า